ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมมัทธิวบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบห้า บันทึกว่า เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของเปโตรก็ทอดพระเนตรเห็นแม่ยายของเปโตรนอนป่วยจับไข้อยู่ พอพระองค์ทรงสัมผัสมือนาง ไข้ก็หาย นางจึงลุกขึ้นปรนนิบัติพระองค์ข้อคิดจากพระวจนะนะคะ รับการรักษาเพื่อรับใช้ ประการที่หนึ่งค่ะพระเจ้ารักเรา พระเจ้าเนี่ยรักษาชีวิตของเรา ก็เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราอ่ะเป็นพระพรสู่ผู้อื่น นำให้ผู้อื่นน่ะได้รับการรักษา แล้วก็รับความรักที่มาจากพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา ประการที่สองนะคะการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าที่แท้จริงอ่ะคือการที่เราอ่ะจะลุกขึ้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แล้วก็ปฏิบัติรับใช้เพื่อนมนุษย์นะคะ ในประการที่สามค่ะจงใช้สุขภาพที่ดีของเราที่พระเจ้าได้ทรงรักษาแล้ว ที่พระเจ้าได้ทรงเยียวยาแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเป็นพระพรต่อผู้อื่น สิ่งดีใดๆก็ตามที่พระเจ้ากระทำให้กับเราเนี่ยพระเจ้าต้องการให้เราอ่ะใช้สิ่งนั้นกระทำให้กับผู้อื่น ขอให้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้สำเร็จในเรานะคะ อธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในตอนนี้ เราเห็นการรักษาของพระเจ้า และเราเห็นการตอบสนองต่อการรักษาของพระองค์ ชีวิตของเราเช่นกันเมื่อได้รับความรักที่มาจากพระเจ้า และเมื่อได้รับการรักษาเยียวยาที่มาจากพระองค์ ขอให้เราใช้ชีวิตของเราลุกขึ้นเพื่อที่จะปรนนิบัติพระเจ้า ปรนนิบัติผู้คน ให้พระเจ้ารับพระเกียรติผ่านชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคน เราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ